การเป็นเบอร์หนึ่งคือ คุณต้องมี mindset นี้ครับ ถ้าเกิดความสุข 100% เนี่ยของฉันเนี่ยฉันมีความสุขได้อยู่บนโลกใบนี้จะมีคนโทรหาไม่โทรมาก็มีความสุขแชทมาก็มีความสุขไม่แชทมาก็มีความสุขเพราะอะไรครับ คุณต้องมี mindset ที่ว่าฉันสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเอง 100% ยืนด้วยลำแข้งลำขาของตัวเองให้แข็งก่อน แล้วนับเป็นกำไรว่าคนคนหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิตของฉันเนี่ยฉันนับว่าเป็นกำไรขอบคุณนะครับอันนี้กำไร จะอยู่ก็ขอบใจจะไปก็ขอบคุณคุณอยู่หรือไม่อยู่ฉันมีความสุขอยู่แล้วคือมันไม่กระทบกับพอคุณมี mindset หรือบุคลิกลักษณะแบบนี้ มันจะทำให้คุณมีเสน่ห์ แววตาของคุณมันจะดูมีเสน่ห์ครับสายตาของคุณจะอ่อนโยนรอยยิ้มของคุณ จะดูมีเสน่ห์ครับรวมถึง วิธีการ act art ของคุณบางอย่าง มันจะทำให้คนรู้สึกหลงเสน่ห์ยกตัวอย่างเช่นเวลาคุณมีความคิดว่าฉันมีความสุขได้ด้วยตัวเอง 100% เนี่ยคุณจะไม่อยากไปเช็คมือถือใครไม่อยากไปถามจี้ว่าไปไหนมาทำอะไรไปที่ไหนไปยังไงทำไมต้องไป เที่ยวดึกๆดื่นๆทำไมต้องกลับมืดๆค่ำๆคุณจะไม่พยายามไปถามใครครับ เพราะอะไรครับเพราะคุณรู้ครับว่าใครจะทำอะไรที่ไหนแล้วแต่ฉันมีความสุขได้ด้วยตัวของฉันเอง 100% เรื่องนี้ไปทบทวนครับอยู่ในคอร์สเป็นที่หนึ่งในใจแฟนครับจำไว้ครับคนเป็นที่หนึ่งไม่เคยต้องโทรหาใครคนเป็นที่หนึ่งไม่เคยต้องแชทหาใครคนเป็นที่หนึ่งไม่เคยต้องวิงวอนอ้อนวอนขอโอกาสจากใครครับและคนเป็นที่หนึ่งไม่เคยต้องทำให้ใครพออกพอใจครับ คนเป็นที่หนึ่งมีหน้าที่ทำให้อีกฝ่ายถูกใจเราคุณมีหน้าที่ทำอะไรครับหนึ่งครับ คุณมีหน้าที่ดึงดูดครับ สองครับคุณมีหน้าที่ทำให้อบอุ่นพอคุณทำให้สองอย่างนี้เกิดขึ้นครับการทำให้อบอุ่นคือการใช้ความเป็น masculine ครับกับ feminine ครับเรื่องนี้ไปทบทวนนะครับอยู่ในเป็นที่หนึ่งในใจแฟนใช้กฎของ M and F ครับในการปลอบประโลมสมองของอีกฝ่าย พอคุณทำให้เกิด2สิ่งนี้ครับ มันจะเกิดเอฟเฟกต์ตามมาคืออีกฝ่ายจะพยายามหาวิธีการ ทำให้คุณชอบเขาคือมันจะพยายามเข้ามาจีบคุณนะครับ คำถามคือวันนี้คุณจะเป็นแบบไหนครับพยายามวิ่งไล่ตามขอความรักอีกฝ่ายหรือคุณจะนั่งเฉยๆและให้อีกฝ่ายพยายามจีบคุณให้อีกฝ่ายพยายามทำให้คุณพออกพอใจให้อีกฝ่ายพยายามแชทหาคุณให้อีกฝ่ายโทรหาคุณไม่ดีกว่าเลยครับคนเป็นที่หนึ่งไม่ต้องวิ่งไล่ตามหาใครครับคนเป็นที่หนึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องร้อนรนเขาจะพยายามจริงๆ seduction นี่มันคือเขาพยายามล่อลวงคุณนะครับนะเพื่อให้คุณรักเขาเขาจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของคุณมีแค่นี้ครับนะครับการเป็นที่หนึ่งในใจคนคุณมีหน้าที่แค่ attract เข้ามาแล้วทำให้เสพติดเราครับมันจะมีจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ครูคมให้เป็นทิปไปคือทำให้คนรู้สึกว่าเราคือคนที่ตอบโจทย์เขามากที่สุด มันจะมี 38 ประโยคครับตอบข้อโต้แย้งครับหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าบางครั้งเนี่ยการเป็นที่หนึ่งเนี่ย บางทีคุณอาจจะต้องเจอคู่แข่ง เช่นถ้าให้เขาต้องเลือกระหว่างเราไม่สวยกับอีกฝ่ายมันสวยเราหน้าไม่ขาว แต่อีกฝ่ายมันหน้าขาวเราไม่รวยแต่อีกฝ่ายมันรวยมันเลยต้องมีจิตวิทยาในการป้องกันครับ เพื่อไม่ให้ใครก็ตามแต่ เข้ามาเป็นเบอร์หนึ่งแทนเรา ใครอยากได้นะครับเรื่องนี้ ต้องแชร์ก่อนหนึ่งครั้งนะครับไม่งั้นเนี่ยระบบมันไม่ดูดครับพิมพ์คำว่าครูคมจริงใจครับแล้วเดี๋ยวบอทจะส่งทั้ง38ประโยคนี้ ไปให้คุณ คุณต้องมีประโยค keyword บางอย่างในการป้องกันไม่ให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเรามีข้อด้อยครับพิมพ์ว่าครูคมจริงใจครับแล้วคุณจะมีวิธีการพูดตอบข้อโต้แย้งให้คนไม่รู้สึกว่า ต้องเอาเราไปเปรียบเทียบกับใครก็ตามในโลกใบนี้ครับจำได้ไหมครับครูคมบอกว่าไงครับคนเป็นเบอร์หนึ่งไม่ต้องแข่งกับใคร การที่คุณไม่ต้องแข่งกับใครมันต้องมีวิธีการพูด เพื่อดักสมอง ของอีกฝ่ายเอาไว้ให้ได้ครับ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารม ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครูคมเคยสอนว่าในอีบุ๊ก500 ประโยคนะครับพูดให้แฟนคลั่งรัก คนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคมเลยทำอีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับแต่พูดไม่เป็น ปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็นนะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเขาดองแชทตลอดเลย จริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคำถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทำให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทำให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึง บางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะครับลูกศิษย์ครูคมส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่าความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเหวี่ยงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลยสมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทำให้เสน่ห์ของคุณหายไปถึง 90% ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่ ทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลา งานวิจัยในปี 2010 เนี่ยนะการศึกษาบอกว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับหรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้ สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรำคาญตลอดเวลาเพราะคุณไม่มีคำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาเห็นคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยคุณต้องมีวิธีการคุยนะครับครูคมรวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้มากกว่า500ประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคำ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 เนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า 5,000 ชีวิตนะครับใช่ไหม อีกอย่างครับนะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ย มันต้องใช้คำพูดกระตุ้นไปที่ Nucleus accumbens ครับนะคือการใช้คำพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้นต่อมที่ทำให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคุณ คือจริงๆแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับ คนติดสารเสพติด มันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกๆวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย 4,900 บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคมให้ราคาอยู่ที่990 บาทนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับ ที่ capture คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ Line แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ @love_ ตอง9นะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูคมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคำพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ อีกทีนะครับมันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้เพราะชุดคำพูดทั้ง500ประโยคนี้มันเล่นไปที่ Nucleus accumbens ครับคือมันทำให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณบ่อยๆนั่นเองครับใครอยากได้เล่มนี้ก็ capture แจ้งแอดมินได้ที่ Line แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง10ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ